ทำไมต้องเลือก TSW หนึ่ง TSW รองรับคนไม่มีทุนค่ะ สอง TSW คือธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุดในยุค ห้าจี ตอนนี้ค่ะ สาม TSW มีระบบอัจฉริยะระดับโลกค่ะ สี่ เราสามารถเป็นเจ้าของร่วมกับ TSW และขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ ห้า สินค้าของเรามีความยูนิคเป็นตัวของตัวเองมาก หก TSW เป็นตัวผลิตเงินของเราได้ดีที่สุด เจ็ด นะคะ TSW เนี่ยสามารถช่วยคนทั่วโลกได้ ให้เขามีอาชีพที่อยู่บ้านเฉยๆก็ได้รับเงิน เจ็ด TSW ใครทำก็รวยค่ะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่เฟสสาม มันจะสุดยอดมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้จะขายแค่ผลิตภัณฑ์ในเครือ คุณยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เจ้าของธุรกิจเขาจะนำมาเข้าสู่ระบบ และคุณก็จะรวยโดยไม่รู้ตัว รีบตัดสินใจนะคะ ใครมาก่อนรวยก่อน ใครมาช้าก็รวยช้าค่ะ